เศร้า เศร้าเรื่องควายน้อย ตอนนี้เราก็จะกลับแล้วเนาะ เราได้ฟืนแล้ว นั่น สามสอบ พอได้เราลากไป ลากไป ลากไปผ่านคันแทนาไปพู้น เพราะว่าบ่มีหนทางเข้ามาก็ต้องลาก สามสอบได้ ได้ได้ครึ่งสอบ ถ้าเอาหลายกว่านี้ก็ลากบ่ได้ ได้นึ่งสามมื้อ กับข้าวเฮ็ดเตาแก๊ส เพราะว่านึ่งข้าวมัน เรานึ่งแต่ละชั่วโมง ของเรา ข้าวเรามันแข็ง นี่แนวได้ บักหุ่ง บักพริก นี่บรรยากาศก็ลมเย็นบ่ค่อยแดด เดี๋ยวจะไปเอาบักมี่กับน้ำตาลเนาะ ช่วงนี้มาค่ำได้เพราะว่าเราเปลี่ยนเวลา บริหารจัดการใหม่ หมาก็กินข้าวตรงเวลา หมากินหกโมงเช้า เที่ยงหรือก็บ่าย แล้วก็หกโมงแลง หรือบ่ก็ทุ่มหนึ่ง สามเวลา เพราะว่าหมา หมาอ้วนบ่กินข้าวแล้ว กินแต่ไก่อย่างเดียว เอาข้าวใส่ก็บ่กินเลย ก็เลยต้องซื้อโครงไก่มา โครงไก่มื้อละสี่สิบ ได้สามโครง โครงละสิบห้า แกะให้มัน ละตัวเตี้ยกินใส่ข้าวอยู่ คันเป็นทั้งสองตัวย้านตายอยู่ ดีอยู่มันเป็นตัวเดียว คันเป็นทั้งสองตัวสิเอาเงินมาไสไปซื้อไก่ ตัวเตี้ยมันกินข้าวอยู่ ที่แรกอีอ้วนเลี้ยงมาสี่ปี สี่ปีกว่าก็กินข้าวผสมอยู่ นอกจากช่วงมันป่วยตอนนั้น กินข้าวผสมมาเรื่อยเรื่อย แล้วมื้อนั้นล่ะ มื้อสิบ่กินก็คือบ่กินเลย ที่เราโพสต์น่ะ บ่กินข้าวสองมื้อ มันก็เลยลองป้อนอกไก่ มันก็กินแต่ไก่เลยบัด กินเองบ่ต้องป้อน เพราะมันบ่ตาย เพราะมันอยู่นำเรา พอได้ฮีลใจเรา ให้เรามีกำลังใจในการอยู่เพื่อมัน เพราะว่าชีวิตก็บ่ได้มีความสุขอิหยังนอกจากกอดมัน กอดอีอ้วนยามมื้อเช้า กินกาแฟกอดหมา มีส่ำ มีอยู่ส่ำนี้ บัดมื้อนี้ก็ ควายน้อยก็ตายไปแล้วตัวหนึ่ง บ่รู้ว่ายายเอาไปฝังหม้องใด สิไปถามเพิ่นก่อน เบิ่งเสียงลมแหน่ล่ะ ก็รู้สึกเศร้า รู้สึกท้อแท้ แต่ว่าทุกคนมันก็มีเวลาเป็นของตัวเอง ป่ะ เบิ่งเสียงลมเนาะ ถ้าถ้ามีเถียงนาน้อยอยู่นี่ก็สิดีอยู่เนาะ นี่ เป็นเถียงนานอนเล่นได้จั่งซี้ อืม อันนี้เอา เขาเอาเฟียงเน่ามากอง เอาอันเปียกบักถั่วดินกอง เขาสิให้เห็ดบักถั่วดินเกิด แต่ว่าเราได้แล้วบ่รู้ว่าเห็ดอิหยัง เอาไปถามยายอยู่ในหั้น <coughs> เป็ดก็ยังสิบสองตัวเพราะว่ามันตายตัวหนึ่งจักอิหยังกัดมัน จากสิบสามตัวยังสิบสอง ย่างมาเบิ่งโคกหนองนา เราสามารถอยู่ได้ฮอดทุ่มหนึ่งเพราะว่าเราเกลี่ยหมาตอนบ่ายแล้ว ก็สิไปเกลี่ยอีกรอบหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่งหรือบ่ก็หกโมงแลงสิบ่เลยบ่เกินนี้ นี่เนาะโคกหนองนา มีแต่บักหุ่งก็บ่อยากแล้วแต่มื้ออยากคันมีต้มบักหอยก็ค่อยอยาก แล้วแต่คิดอยากกินคันบ่คิดอยากกินก็บ่บ่กิน ขนาดกินเฉพาะหิวก็ยังอ้วนขนาดนี้ ซั่วสิกินตลอดโดยบ่หิวมันสิส่ำใดอู้บักหอยบ่นี่พี่น้อง โอ้บ่แม่นอาหารกุ้งโซลาร์เซลล์ ตอนนี้ก็น้อยๆเศร้าๆเรื่องควายน้อยอยู่แต่ว่าก็ทุกคนก็มีกรรมเป็นของตัวเองน้องก็ท้องเสียเนาะมื้อนั้นก็เห็นอยู่ เบิ่งงัวโอ้ยมดแดงหนีแม่มดห่วยสิได้ต่าวคืนเมียบ้าน <coughs> ถ้าเก็บเห็ดละโงกก็จักสิยามใดยางนาค่อยสิใหญ่ยางนาเราละปลูกคันลงสีเฮ็ดกำแพงก็สิไปซื้อยางนามาปลูกอยู่หม้องป่าหวายอยู่จักสิบต้น อยากเก็บนำหมู่อยู่ อันนี้มันมันบ่ได้อะมันมันไม่โอเคอะมาอ้อมมาเบิ่งโดนโดนมาเทื่อเอาฟืนไปแล้วได้นึ่งอยู่สามมื้ออยู่แม่นหยังนี่คือเป็นตาทางตาคนแท้พี่น้องเอาเอาไปเฮ็ดฟืนก่อนโอ๊ยปลูกอยู่บ่มีกุ้งมันยังไม่โตอันนี้อะไรอันนี้ก็เฟืองนะทุกคนเฟืองมันจักนาทีนี่ตามมาพี่น้อง อันนี้ อันนี้เพิ่นตัดข้าวออกเพราะว่ามีแต่หญ้าสงสัยเพิ่นสิดำเอา มีแต่หญ้าอ่าคันบ่คอปเตอร์บ่เอาแท็บเล็ตเครื่องนี้ให้ก็บ่มีแนวเล่น เน็ตมันก็ไปจ่ายให้อืมมันก็ลิโตนชีวิต ชีวิตไม่มีแฟนเลี้ยง มันก็เลยจ่ายให้ ทุกคนดูนี่ยางนาต้นกุงนั่นเองบ่ฮึต้นกุงน้อยเนาะ เขาเอิ้นว่าต้นตระกูลยางนาเนาะ ซุมนี้ใส่เสื้อเห็ดละโงกแล้ว รออีกสองสามปีไว้จั่งบักดน ต้นกุงน้อยยางนาก็ได้เมียก่อนบ่ทันได้เมียดอกแต่ว่าก็สิไป ไปเล่นนำตาก่อน จ้ะพี่น้อง ได้เวลาตาวขึ้นในบ้านแล้ว พริกก็บ่อึด ถ้ามีอันกระท่อมน้อยอยู่นี่มีโซลาร์เซลล์ไฟ มีเน็ต โอ้ย มาอยู่ได้ โอเคเลย นอนเฝ้างัว ซื้อกระท่อมมาไว้ สิดีอยู่ ปะ นี่ไฟงัว มันสิช็อตอย่าไปไกลเชียวนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่นั่น โอเค ปะ ลากไปบัดพี่น้อง อืมคือเป็นตะลิตนไถย่างสามตัว ตัวหนึ่งมันท้องเสียตาย มึงนะ มีประตูแล้ว อืม ตาเฮ็ดประตูให้ ยายลิโตนก็เลยซื้อมาว่าจะมาเพาะพันธุ์ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิท้องเสีย คัน คันบ่ซื้อมาเพิ่นก็ย้านเขาเอาไปฆ่า ก็เลยซื้อมาเลี้ยง มันผันเจ็บท้อง เลยย่างสามตัว <coughs> บักหัวโต มันมีตัวผู้สอง ตัวแม่สอง ย่างตัวผู้หนึ่ง ตัวแม่สอง คือจ่อยแท้ นี่ตัวมัน ตะลิโตนครับ น่าสงสารนะ เห็นอย่างนี้น้ำตาจะไหล วันนั้นมาที่เรามา ยังเห็นอยู่เลย เหลือสามตัว ไม่รู้จะเป็นยังไง มันเปลี่ยนนม ยายบอก ออกนมแม่หลับ กินนมส่งแล้วมันเลยท้อง มันเลยทาย แล้วมันเลยตาย เพิ่งหูคัปเตอร์ไล่มาบอกเมื่อคืน เลยได้ออกมาเฮ็ดหยังแล้วล่ะก็เลยได้ออกมาเวลานี้ ไปเก็บฟืนก่อน เดี๋ยวมาเล่นน้ำ อย่าเป็นไรนะ อยู่เป็นเพื่อนกันนะ ดูสิ เพื่อนๆเหลือสามตัว น่าสงสารที่สุดเลย มันจะเดินมาหาเราแล้ว อ๋อ จะเดินมาเล่นเหรอลูก มามามา โอ้ย ชีวิตเนาะ เดี๋ยวตัวหัวโตอยู่ โอเคไปเก็บฟืนก่อน แท็บเล็ตมันจะร้อนเนาะ ค่อยมาถ่ายใหม่เนาะ เอาว่ามันทาย มันทายจักมือ
โอ้ยทายมันแต่มันทายนั่งหนักจนหนังสามมือ มือที่สี่มันเลยลุกบ่ได้เลย
มันป่วยอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่บ่
บ่ได้ป่วยมันเข้าใจบ่ป่วยบ่ได้เป็นหยังแต่มันทาย
ก็นั่นล่ะมันทายอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งมัน
มันทายน้ำกันเบิดทุกโตแต่ว่ามันนั่นเป็นตัวน้อยกว่าหมู่มันมาอายุมันหน่อยกว่าหมู่มันใหญ่กว่าหมู่แต่มันเกิดรุ่นหมู่มันบ่มีกำลังสิต้านทานซุมนี่ก็ทายทายเบิดทุกโต ทายน้ำกันมาสูสีกันมาเขาก็เริ่มแขนเขาก็เริ่มไข้ที่นะ
มันทายแต่ว่ามันก็กินยาได้อยู่
มันทายมันมันกินยามันกินยาได้แต่ว่ากินแล้วมันสิทายตัวไหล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 ออกมาเลยเขาเป็น
หมู่เขาก็เป็นจังซั่นบ่แม่นบ่
ผู้เขาก็เป็นด้วยกันแต่ว่ามัน มันสิจังไดแล้วมันสิ มันน่ะสิกระตือออกหลายแห้ง
ขี้กระเตือก
หมอมาฉีดยาให้เขามามือนึงหมอมาฉีดยาให้หมู่เขากระทายปกติก็บ่เห็นออกมาแต่ว่ามันนี่บอก บักเหลาบักหยังนี่ตายออกมาเป็นกองจนว่าเน่าเหม็นสะเตี้ยนก็ว่าโอ้ดีละที่กระตือออก พอดีที่กระตือออกแล้วเริ่มทายแล้วบัด ตะกี้ทายแขนเริ่มทายแล้วแล้วแล้ว แล้วแล้วย่านมันลำใส่มันอักเสบจอขี้กระตือจอใส่มันเกินไป กระตือจอใส่มันเกินไปกระบาด หลังจากก่อนมันสิตายมันต้องเกาะลำไส้ล่ะ หมอมันก็สันนิษฐานว่า ย่านมันติดเชื้อเนี่ยลำไส้ติดเชื้ออยู่ย่ายว่าซั่น
มันเป็นจักมือเจ้าหมอมา
เป็นหลายมือมันทายมาตลอดละทายมาตลอดแต่ว่ามันสิดีขึ้นมันก็จ่อยซุ่มนี่ก็จ่อยคือกันซุ่มน้อยๆแต่ว่ามันมันสิคอยพยุงก็ได้ว่าเปียวนมไม่กินเอานมไม่กินหมอว่าเอานมไปกินก่อนหมอโทรไปหาหมอโทรศัพท์กัน โทรศัพท์ก็โทรบ่ได้โทรศัพท์เหมือนบ้านบักเตอร์มากก็จังเลยโทรหาอีกรอบนึงหมอโทรหลังจากโทรแล้วก็หมอก็สองมือจังมา
อืม
มันก็อ่อยอ่อนลงเรื่อยๆแต่ว่าที่จริงแล้วก็บ่เป็นตายั่งดอก คือมันกินหยัง
ก็เห็นอยู่มื้อนั้นมันจ่อยกว่าหมู่
บ่อยากให้คนรู้จักก็บ่บ่ต้องเว้าไปเลยแล้วก็แล้วไปเลยบ่ต้องไปเว้าหันเว้านี่บ่ต้องไปบอกผู้ใด คือเอาไป
เอาไปฝังแล้ว
เอาไปให้แม่มันแล้วไปหาแม่เด้อบักหลาเด้อ
แม่มันอยู่หม้องใด
แม่มันเขาเขาไป อันเวียดนะอิหยังแต่ละประเทศอันนี้หยัง
โอ้ก็คือเขาเอาแม่มันไปฆ่า
เขาแม่มันไปขาเขาเลยคัดลูกมันออกมาโฆษณาขายก็เลยว่าไป
เจ้าก็เอาไปฝังไว้เถียงนาแล้วให้มันไปหาอยู่นำแม่มัน
ไปฮอดแม่และล่ะไปกินนมน้ำแม่และล่ะ
สามตัวนี่มันสิเป็นอยู่บ่นี่
ตัวหนึงก็ ที่โอโปะอยู่หันกับกินยาอยู่แต่ว่ากับจอยบอกไปไงเดียนเฮ็ดยามาแขนตัวนึงเจ็บขาตัวนึงหันเป็นกล้วยและล่ะที่แล้วไงแล้วบักตู้น่ะ
มันเป็นตัวผู้แม่นบ่ของมัน
มันเป็นตัวผู้มันหลักงามก็ มูมันลูกบักสร้างพอมันราคาสิบล้าน
โอ้คันเจ้าบ่ซื้อมาเขาเก่าไปขาคือเก่า ก็เลี้ยงให้มันดีที่สุด
ที่ซื้อมานี่ซื้อซื้อมาไทยมันชีวิตมาใหม่เพราะว่ามันสิได้อยู่
เออกะหูอยู่ หูอยู่
แต่บ้านนี่นอนบ่หลับมันนี่สองคืน
กะนอนบ่หลับคือกันมื้อคืนมันไปพุ่นมันไปส่งข่าวเป็นแมวอันดำแมวหยังอันกระโดดข้าม อันหนาไปเลยมันอยู่หม่องถังขยะ
เออก็จะมาบอกนั่นน่ะนี่ให้ยายคิดมากตอนนี้ยายยายก็คิดมากอยู่แล้ว
บักคอบเตอร์วางไหน
เจ้าเฮ็ดไปฆ่ามันบ่จังซั่นนี่มึงมาสร้างหาบ่จังซั่น
เอาปกตินี่ตั้งเป็นจังซี่ มือคือบ้านมันมาอันคุ้ยตายเอามือนั้นมือไปก่อนหน้านั้นก็คือเห็นอยู่ บ้านก็เลยว่าคือบอกไปเบิ่งออกไปเบิ่งยังไงมันค่ำก็สิมายามมื้อเช้า
นี่ขี่มันแข็งแล้วนี่นี่ผลงานเขาอี
อืม
อันผลงานเขาอีนั่นแต่กี้ตัวนั้นเป็นตาตายก็งัวมากนี่นี่ก็ค่อยดีขึ้นแล้วนี่ นี่ค่อยดีขึ้นแล้วมันก็เป็นโอโพแต่ว่าตัวนั้นมันสิจอยจอยแบบย่างบ่ได้เลยล่มเลยตัวนั้น
ตอนมันมาใหม่ๆมันก็คือหัวโตกว่าหมู่อยู่
มันมันขี้กระตือมันออกหลายลำไส้มันติดเชื้ออักเสบลำไส้ติดเชื้อคือมันทายบ่หยุดทายบ่หยุดแล้วทายจนตายเขาเอิ้นท้องร่วงจนตาย
ก็คือบ่เอาหมอมาแต่มื้อที่แรก
หมอก็บ่มีความนั่นดอกเพราะกับเราก็บอกว่าบ่เคยเป็นบ่เคยนี่ดอกแต่ว่าเก่า สงสัยย่านลำไส้มันติดเชื้อแล้วว่า
อันซุ่มแม่ยายแหล่เขาเจ้ามาสีดปากเท้าเปื่อยเจ้าได้สีดนำเขาอยู่บ่
เขาจะไปเว้าถึงน้ำเขา มามาเว้าแม่งนะ
มันสิเป็นอยู่บ่ซุ่มนี่นี่
หมอก็สิมาตีดอกกว่า
นี่บักบักหัวโตโตย่างตัวเดียวนี่แหมมันเป็นแข็งแรงบ่นี่
เดี๋ยวจะแรงแล้วบักนี้ตายตายแล้วล่ะหมอนี่มาแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เป็นตาลิโตนค่ะมื้อคืนมันไปส่งข่าวมันเป็นแมวดำไปกระโดดข้ามอยู่หม่องถังขยะ
ผู้เดียวตัวเดียวมันมีงานเดียวนี่
มันไปส่งข่าวตอนมันตายนั่นล่ะ
เอาอีกจักหน่อยก็ได้เอาใส่กระสอบไป
เพราะว่าเคยมาเล่นน้ำมัน มึงอย่าตายเด้อหัวโต ตาลิโตนคัก
อาบน้ำให้แล้ว
มันสิฮู้
กินเงี้ยแล้วก็ไปอาบน้ำโอ้ยฉีดตาเนี่ยเมียเดียนกำลังหายาแข็งดีหนึ่ง
แม่ยายเดียนเป็นหมอ
เลี้ยนไว้น้ำปูบน
ไม่เพิ่นฮู้เบิด
เก็บหูเก็บตา นั่นแหละอีนั่นแหละเนี่ยมันก็มันก็กินยาดีอยู่มันก็
มันก็คือจอยคักแท้ตัวนี้ก็ได้
เอามาแห้งคักก็นั่นนี่มันดีขึ้นแล้วเด้นี่ ตอนนั้นก็ที่แล้วนั่น ตะกี้ตัวนี้น้อยก็มูบาดนีตัวนี้ใหญ่ก็ตัวนั้นแล้ว
มันตายนึกว่าเจ้าเสียไปกินเจ้าไปฝัง
นี่มาการกล้าเว่าที่เรียก
เอากับกับบ่ฮู้เนาะสุเทียควายตายเขาเจ้าคือเอาไปกินซั่นดอก
หักแข้งกระดกกระเดี่ย
ก็ฮู้อยู่ก็อันว่าอยู่ไสสิมาเบิ่งหม่องฝังไปเบิ่งอยู่นำมันนั่นก็บ่เห็น
หน้าน้องไฟดังไฟไปแล้ว
มันก็สิไปอยู่กับแม่มัน
ไปหาแม่ตะมือที่แรกเลยล่ะ
มันไปมื้อคืนมันก็ไปบอกอันตอนนี้มันตายช่วงที่บ่คอปเตอร์ไล่มานั่น มันบ่มีแมวมีหยังมันไปกระโดดข้ามอยู่หม่องถังขยะอันวืดไปทางรถเกี่ยว
เอากินกินนะกิน
เป็นโตสีอันกุยทุยคือควายนี่แต่ว่าว่ามันแมว เป็นโตอีหยังบ่บ่มีแมวคันแมวหมาก็ออกมากัดแล้ว
ก็จะปวดขี่ก็คือบ่ขี่กับตู้มาขี่หยอดใส่นี่เฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้ฮะ
มันก็ไปเป็นวิญญาณแล้ว
ปวดขี่ไปแล้วก็บ่ไปขี่บักผีมันนี่ นี่ตัวนี้กำลัง
ย่างบักหัวโตไว้ตัวเดียว
กำลังดีขึ้นแล้วล่ะ แล้วยา
ก็เฮ็ดจั่งใดคันเจ้าบ่ซื้อมาเขาก็เอาไปฆ่าก็ไถ่ชีวิตมันมามันบ่อยากอยู่นำเราก็สิเฮ็ดจั่งใดตัวนั้น
ย่านบักอ้วนโทรมาเว้านั่นอันนี้คือเขา
โอ้บ่ต้องไปเว้ากับซุมนี้มันบ่เข้าใจเดะบ่ได้เป็นเพื่อนไผเดะ
ย่านบักเตอร์ไปบอกเขามึงอย่าไปบอกเขา
ก็บักอันนี้ล่ะมาบอกก็เลยรู้เพราะว่ามื้อนั้นเขามาก็คือเห็นควายนั่ง
ผู้ใดสิมาฮักซ้ำยายยายเป็นผู้เลี้ยง ยายเฮ็ดดีที่สุดแล้ว
ตั้งแต่หมามันบ่กินข้าวเราเลี้ยงดีที่สุดว่าหมาบ่กินข้าวมันบ่อยากมันบ่อยากหยังมันก็เป็นไทคือกันหมาตัวนั้นมันก็คอยเอาไก่ให้มันกินมันก็เลยเซา เอาไปฝังไว้นาลุงไผ่
เอามึงก็เห็นหมอเถียงหน้าหน่อยหน้าโคก
เผาแล้วนะ
คนเป็นสางแล้วก็จะลงไปในหันกับเขาเทิงๆนั่นก็
อืม
บ่ต้องไปบอกผู้ใด
โอ้บ่มีผู้ใดนี่ดอกเฟซส่วนตัว ก็รู้อยู่ว่ามันท้องเสีย
มัน มันสิกระตือจ่อใส่มันเกินไปมันหลายแห้ง
ซุมนี้ก็สิบ่มีคือกัน
ที่บ่มีทายยังเด็กกับเบิ่งเป็นผู้เมียนพร้อม ขี่ออกตอนแรกก็ได้เมียน ตั้งขี่ลูกขี่หลานของตัว เมียนขี่มือละสองลบสามลบ เหี่ยวก็บ่จักไปเหี่ยวหม่องอื่นเนาะสูก็ได้
มาเบิ่งซุมื้อบ่ได้มาสองมื้อก็ตายบัดนี้แหม ตะลิตนสัตว์
โอ้ยมันก็บ่รู้มันหมดบ่
บ่มีผู้ใดรู้อะนะ ไปกินทำแหม ไป ห้ามตายบ่มีเพื่อนแต่หมากันปัวเอาจนเซาจักจั่งใดกินแต่ไก่คือกัน
เลี้ยงดีที่สุดแต่พอใหญ่เปิ่งเพิ่นว่าโอ้ยบุญ
เอาเลี้ยงดีที่สุดเบิดเทิงหมาเทิงงัว
เอออันบุญสูแล้วล่ะ
คันอิหยังได้มาอยู่นำ
บุญสูแล้วล่ะอีหลาเอ้ยเดี๋ยวมาอยู่น้ำตาน้ำยายเพิ่นเบิ่งดีเลี้ยงดูแลดีว่าซั่น
พ่อใหญ่เผิ้งนั่นคือ
หมอเพิ่นมาฉีดบานฉีดยา
อืม นึกว่าคนผสมเทียม อิหยังตกมาอยู่นี่เลี้ยงดีที่สุด บ่ว่าจะเป็นหมาควายงัว คน หันบ่อยากอยู่นำ
น้ำแรงก็ปล่อยออกไปย่าง อันนั้นก็ไข่ขึ้นคือหมู
มีอารู้อยู่บ่
บ่บ่ผู้ใดหูจักดอกข้ามเรา
เออบ่ต้องบอกผู้ใด
แล้วก็แม่ดอนแล้วเพิ่นมาห่อข้าวต้มหมู่บ้านบอกคนละล่ะ
เพิ่นมาหยังนี่
บอกเพิ่นว่า
บ่แม่นเลาสิมาอยู่เลย
โอ้ยเพิ่นป่วยเพิ่นก็มาพักผ่อนได้สั่นนั่นก็ได้ยังทอแมวนี่
ไปเอาบักหมี่ก่อน
เอาไปขายเด้อน้องมี่
เออได้แบ่งขายเหตุการณ์ตลอดเพราะว่าเฮียนเฮียนเพิ่นกิน
บ่ได้ บ่ได้ว่าไปแบ่งคือให้ขายเขาไปเลยเขาสิให้หน่วยละยี่สิบบาทให้ไปเลยอยู่ในตู้เย็นกูพาไปเต็มโยไปกินนั่น
เอากะ บ่ก็สิกินจักอันนั้นก็สิขายให้เพิ่น มื้อนั้นได้เอาหน่วยนั้นไปก็ขายให้เพิ่นสี่สิบ
เอาไปขายเขาเลยหน่วยใหญ่นั่นตามันได้จักร้อยจักได
เออก็สิไปขายก่อน
แต่มันบ่หวานบักมี่บ่มีบักมี่ไล่ยางแล้วก็ไล่เม็ด
ไม่ยีไพ่ก็ไปล่ะ
เป็นบักมี่เกษตรคักๆแต่ว่าก็หวานบ่หลายหวานหน่อยๆเอออย่าเฝ้าไปพาบักกูย่านมันบ่ทันได้หวานแห้ง
บัดท่าบักทุเรียนอันหน่อยๆคือจังพากันซื้อ บ่กะสิขายให้เพิ่นเบิดเลยแหม
ขายก็ขายอยู่แต่ว่าอั่น มันก็สิเป็นร้อยต่อกับหน่วยใหญ่ปานนี้
เออกะสิกะสิกะสิปาดกินอยู่ ซีมอยู่บ่ยากดอกเฮียนติดกันมีหยังเพิ่นก็ซื้อนำ บ่ได้ขายให้ผู้อื่นไข่เป็ดเพิ่นก็เอาตลอดมันบ่มีให้เพิ่นซื่อๆ ไปส่งข่าวแม่ตา มันแล่นกายถังขยะเป็นโตคือควายแต่ว่าเป็นอันสีขุ่นๆว่าแม่นอิหยังวะมันมาบอกบ้านบักคอปเตอร์เลยไล่มา <coughs> เอาใส่กระสอบไปบ่
คือของมาไว้มาเลี้ยงว่าจังซี่ แต่ว่าอยู่นำ
เลี้ยงอย่างดีเบิดงัวควายไก่คนห่าน เออห่านบ่มีแนวกินสองมื้อเด้อเกี่ยวหญ้าไปให้
นั่นตักเอาอย่าง
ตักอิหยัง
นี่เท่าไหร่มันก็สิเท่มันเพียงเดียวนั่นเถอะ
ตักอิหยัง
เขาว่าเดียวกันนะกูเดียวว่าบทอยู่มึงก็
บักเหมียวไปขายก่อนพี่น้อง กินแน่
ไปยังก็ชื่นอยู่นี่ไปไปผุดไปอาบน้ำไปยายไปอาบน้ำให้ไป
ใส่จืน นี่บ่จืน
เจ็บตาแห้งมันก็ได้
<laughs> ซื้อบ่จืน กันใส่จังซี่มันจับได้อยู่มีแนวนั่นมันบ่หนีไล่หนีเป็นได้ก็บ่หนี เวลาเกียร์ห่านก็บ่ได้กิน
เจ็บตาแห้ง
ร้อยโต
เจ็บบ้านโอ้ย อย่าไปใส่ถังใส่ตุ้มไว้กูใจพอเอาไปขายเอาเงินมาให้ใส่
เอาบักหมี่
มันหลายแห้ง
แต่กระสอบนี่
ตัวละร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทแต่ได้สิบตัวก็ได้เงินพันสองพันตัวนั้น
ตู้เย็นเขาคือว่ามาซื้อก็มาขาย
ตู้เย็นเขาว่าเขามาหาซื้อตู้เย็นเก่านั่นตัวก็หาร้อยไม่ใช่ดอนก็ไม่ใช่สวมขายที่ตรงไปเฮ็ดหยัง
บ่แล้วตู้เย็นเอาไว้จะใส่ของอัน ยาหมาเต็มหนึงบ่ได้อยากได้เด้ ตู้เย็นซื้อมาสองหมื่นกว่า เก่ากะสร้างห้ามขายเอาไว้ถ้าใส่มีแต่อุปกรณ์หมาในหันแวักศอกวัคซีน
โอ้นี่อืม
กินแล้วเนาะ ยังสามตัว กินแล้วหัวโต พอกินยาแล้ว ห้ามตายไงไม่ไหว
แกตรงไปเดี๋ยวมันก็ถามหา
หัวตัวหัวโตเหลือตัวเดียว
แกตรงไปเดี๋ยวก็ถามหาตัวนั้น ไปทายมันไปทายมัน
นี่มา นั่งลงโอ้ลืมลืมว่ามันบุลิน อ้วน อืมตะกี้มันมีหัวตัวสองตัวย่างตัวเดียว หักเบิดสุยางหมากะหักคุ้ยกะหักงัวกะหักคันได้เลี้ยงละหักเบิดคนกะหัก อืม
อย่าไปส่งไปเด้อ ต่อมาตัดเอาแต่ว่าท่านใดเฮ็ด
มันหันบ่อยากหูมันอยากบ่หันบ่อยากอยู่นำ อัดตัวเร็วๆนะ หัวโต เออไปกินหญ้าเร็ว อุ้ยบังรู้เรื่อง หัวโตเอ้ย อืม ไปกินหญ้ามันสิกินน้ำด้วยนี่
น้ำมันมีอยู่ในที่
หัวโตหูจักความ
อาบน้ำแล้วยังปั๊มกันบ่ติดปั๊มตัวน้อยบ่ติดน้ำบ่แห้ง พอแล้วอาบมื้อละเที่ยก็พอแล้ว
เอากล้วยดิบแม่มันกินจังเศร้าไทย หัวโต
กล้วยก็ซื้อมาให้กินมันบ่กินซื้อมาเป็นเที่ยก็บ่กิน
เหลือสามตัว
นมก็ซื้อมา
อืมตัวเร็วๆตัวเร็วๆลูก อู้หูเรื่องพร้อม ฉันว่าตัวนั้นแพ้นมเนาะ ฉันว่าซุ่มนี่เป็นคือกันมันเศร้า เนาะ อืมไม่หยอก ฮิ ห้ามขายมันเดี๋ยวนี้เลี้ยงให้มันเฒ่าๆเลย ให้มันเฒ่าๆอยู่น้ำเฮียนเลย เนาะ อืมสามตัว ไว้ถ้าเบิง หันขายเขาก็เอาไปขา ยายซื้อมาเขาก็ย่านเอาไปขา เอามาเลี้ยงไว้ถ้าเบิง ไปไปกินแล้ว ย่างตัวอ้วนอยู่ตัวเดียว ขนาดมันมาเล่นน้ำ <laughs> มันเล่นน้ำ อืม เป็นตะหักกมูได้ป่ะนี่มันอ้วนกมูแล้ว อืม ไปละ อ่ะไปละเดี๋ยวเล่นน้ำใหม่นะ เอามาเล่นด้วยใหม่โอเค ยังไม่หรอกว่ามันไม่ยนิดกลับมา <laughs> ปักหัวตัวมันเป็นตะหักกมูย่างมันตัวเดียวที่เป็นตัวผู้
ต้องเจื้อนกีตาล่างกีตาลูกเบิ่งเบิ่งยายล่างกีตาให้เบิ่ง
เลี้ยงเงี้ยงกะหักผู้อยู่เฮียนกะหักหมาอันนี้กะหักควาย งัวสองตัวคือบ่ไปดูแล
มามียายสิล่างกีตาให้ไหม
บ่มีผู้ใดสนใจมันมองว่า
อันต้นนี้ก็ได้อาบกันพวกกันบ่ได้อาบน้ำกันกับบ่ย่อม
มาเตอ เบิ่งมันดีๆแล้วนี่ยังทำนี่ มันไล่มาบอกตกใจเบิด
อันนี้มันนี่ยายอาบให้
ตาไปใส่บัด
แต่บ่ยอมมัน แต่ไปเฮ็ดผู้เดียวเด้อเวียงนั่นบ้านปุ๋ยบ้านหยังกูเฮ็ดบ่ได้เด้อ กูบอกว่าให้มาซอยเฮ็ดซอยหยังเฮ็ดผู้เดียวบ่สุอย่าง
มาเฮ็ดแล้วไปสอมลงหัวเนาะเจ้าบ่ล้อมกำแพง
โอ้ยมันขัดมันแม่เฮา
หัวพัง เมียก่อนเอาบักมีไปขายก่อนคันไปอ้อมกำแพงเบิดเขาสิมาเฮ็ดเวียก
อืม
<coughs>
มึงก็บ่ไปหาเงินมาเฮ็ด
โอ้ยมันก็บ่ได้แบบไทยบอกว่าสองหมื่นมันบ่ได้นี่ดอก